ครับตอนนี้ก็ อยู่ฝั่งขาเข้านะครับถนนพระรามที่สองนะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะ อยู่แถวมหาชัยเมืองใหม่นะครับต่างระดับเอกชัยนะครับ ยูเทิร์นมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งขาออก ตอนนี้อยู่ฝั่งขาเข้านะครับ ตรงนี้ก็ ก็ทำด้านล่างหมดแล้วนะเหลือด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเหลือเป็นงานเก็บนะ จากมหาชัยเมืองใหม่ไปทางสมุทรสาครนะครับ จุดนี้นะจุดตรงนี้นะครับที่เกิดอุบัติเหตุที่ว่า เหล็กถล่มลงมานะครับ เหล็กที่เขาทำเป็น ตัว ยก แท่นปูนขึ้นไปนะครับ ถล่มลงมานะแถวนี้แหละนะ มีเกิดอุบัติเหตุที่มีคนบาดเจ็บหลายรายนะครับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะแถวนี้ แต่นานแล้วล่ะหลายเดือนนะ ต่างระดับเอกชัยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นมหาชัยเมืองใหม่ ก็เป็นช่วงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับที่เขาเปิดให้วิ่งทดลองนะครับทดลองวิ่ง หรือว่าทดลองเปิดให้รถวิ่งนะครับ ขาออกนี่ผม วิ่งมาเส้นพระรามสองมาจากทางดาวคะนองนี่มาขึ้นตรง เอ่อขึ้นตรงแถวแถวพันท้ายนะครับ นี่ตรงนี้เขาก็ให้ขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ อ่าเขาเรียกด่านเอกชัยนะครับตรงนี้ ใครจะไปพระประแดงนะครับนี่ขึ้นตรงนี้เลย มีป้ายบอกนะครับพระประแดง มอไซค์ก็ขึ้นนะครับไม่รู้ว่า อ่า นี่นะครับอันนี้เป็นฝั่งขาเข้านะครับขึ้นตรงมหาชัยนะครับ มหาชัยเมืองใหม่นะ จะเข้าไปกรุงเทพนะครับอ่า ก็อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครตรงนี้นะ ไม่เอี่ยมเลยนะครับถือว่า ป้ายแดงกันเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดสามเลนนะครับฝั่งละสามเลนก็ ด้านบนนี่ก็ไปกับฝั่งละสามเป็นหกเลนนะครับ ส่วนด้านล่างก็วิ่งกันฝั่งละเจ็ด ไปกลับก็ สิบสี่นะครับ สิบสี่บวกข้างบนอีกหกเป็นยี่สิบนะสำหรับถนนพระรามสอง โอ้ขับสบายเลยนะครับนี่ ไฟส่องสว่างนะครับตรงกลางนะครับ เนี่ยป้ายบอกทางนะครับบางแคบางบัวทอง ทางออกหนึ่งกิโลเมตรนะครับมันเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวนะ ขึ้นด้านบนเนี่ย พระประแดงตรงไปนะครับ ยังไปพระประแดงได้อีกเหรอ จะไปลงตรงไหนเนาะพระประแดงเนี่ยนะ นี้วิ่งกันแบบยาวๆนะครับดูซิว่า จะไปลงตรงไหนนะ จะไปขึ้นทางด่วนด่านบางขุนเทียนหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าขึ้นนี่ก็ อือหือ ไม่มีตังจ่ายด้วยนะครับ ไม่ได้กดตังออกมาเลยนะ <laughs> ไม่ได้ถือเงินสดเลยนะครับวันนี้ อันนี้คือทางยกระดับถนนพระรามสองนะครับ ที่เขาเปิดให้วิ่งนะครับ อ่าเป็นฝั่งขาเข้านะครับขึ้นมาจาก มหาชัยเมืองใหม่นะ ก็น่าจะไปลงแถวแถวแสมดำนะครับ เนี่ยข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางลงแล้วล่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วนะ กาญจนาภิเษกนะครับก็ เราก็ลง ข้างหน้านี้ครับ เสียดายว่าวันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่มีแดดนะครับ อืม อันนี้ไปขึ้นทางด่วนเลยนะเนี่ย โอ้สะพานสูงๆนี่ขึ้นได้แล้วนะครับ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย พระประแดงบางนาขึ้นทางด่วนเลย อ่าเอาไปไป อืม อันนี้สะพานสูงสูงเลยแล้วครับสะพานตัวนี้นะ มาดูฝั่งทางนี้กันนะครับนี่ เราเห็นอะไรมั่งครับ อืมตรงนี้จะไปไหนเนาะ อันนี้ต้องเข้าทางด่วนแน่เลยนะครับ อืมเข้ามา ทางด่วนเลยนะครับ นี่เนี่ย มาทางนี้เลยกาญจนาภิเษกเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ